แต่ที่นี่น่าอิจฉานะ อยู่แบบมีความสุขนะ
มาอยู่มีความทุกข์
เพราะมีในหลวงไงใช่ไหมครับ
เรามีในหลวง
ใช่มีในหลวงไง
อืม
สบายดีกับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวและทางฝั่งไทย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบุภาผู้เก่าผู้เดิมเช่นเก่าเช่นเคยนะพี่น้อง ผู้เก่าผู้เดิมแต่เพิ่มเติมทรงผมใหม่นะพี่น้อง ก็คือสาวบุภาก็หาก็ไปตัดผมมาเนาะ ก็สิสิแปลกๆนิดหนึ่งนะพี่น้อง กา มื้อนี้เนาะอ่าสาวบุภาก็มาพร้อมเสื้อสีแดงอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่า มี พี เอฟ ซี อ่าคอมเมนต์เข้ามาเนาะว่านุ่งเสื้อสีแดงแล้วรู้สึกว่าสาวบุภาแบบหน้าใสแบบว่ามีออร่าขึ้นนะพี่น้องสาวบุภาก็ ถึกหรือแพงสีแดงไว้ก่อนนะพี่น้อง <laughs> ก็เลยนุ่งสีแดงมาอีกเนาะมื้อนี้เนาะ คลิปนี้เนาะสาวบุภาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction อ่าเกี่ยวกับความรู้สึกชาวพม่าเนาะที่ เพิ่นมีความรู้สึก อ่าแบบว่ารู้สึกอ่า ยินดีกับประเทศไทยเนาะที่มีนายหลวงดูแลเปรียบเสมือนแบบว่าลูกมีพ่อมีแม่ดูแลหั้นนะเนาะพี่น้องเพราะว่า อ่าทางประเทศเพิ่นก็แบบว่า น่าจะ แบบน่าจะบ่ดีคือประเทศไทยเนาะพี่น้องพอเพิ่นมาเฮ็ดเวียกเพิ่นมาทำงานอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็รู้สึกว่าคนไทยนี่มีความโชคดีหลายๆเลยเนาะที่แบบมีนายหลวงคอยอ่า ปกป้องคุ้มครองอิหยังหั้นแหละเนาะพี่น้อง ก็ สำหรับคลิปนี้สาวบุภาเห็นแล้วก็จนแบบน้ำตาอยากซึมนำเพิ่นเนาะพี่น้องแบบว่า แบบ ความรู้สึกของคนคนหนึ่งหั้นนะเนาะพี่น้องเพื่อเพิ่นแบบ แต่เก่าเพิ่นอยู่ในแบบ อ่าอยู่ในแบบอยู่ในประเทศเพิ่นมันมีความน่าจะมีความยุ่งยากหั้นเนาะพี่น้องพอเพิ่นมาอยู่ประเทศไทยแล้วเพิ่นก็ น่าจะอ่ามีความสะดวกสบาย มีความสบายใจหลายขึ้นเนาะเพิ่นจึงอ่า แบบว่า เพิ่นก็จนน้ำตาไหลเนาะพี่น้องเพิ่นแบบน่าจะซึ้งใจแรงเนาะหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้อง ก็จนน้ำตาไหลเพิ่นก็สาวบุภาเห็นก็รู้สึกยินดีนำคนไทยพร้อมเนาะบ่ว่าแต่ชาวพม่าเนาะที่ยินดีนำคนไทยสาวบุภาเองก็รู้สึกมีความยินดีนำคนไทยเนาะที่เพิ่นมีในหลวงปกป้องคุ้มครองเนาะเพราะว่า อ่าเบิ่งจากอ่า ประเทศของเพิ่นเนาะพี่น้องเบิ่งโดยรวมเนาะประเทศของเพิ่นก็ถือว่าสาวบุภาว่า ดีเนาะ แบบว่าทางด้านอ่าถนนหนทางทางด้านกินอยู่ทางด้านอิหยังก็ประเทศเพิ่นมีความสะดวกสบายหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะทางอ่าความสะอาดเพิ่นก็แบบว่าบริหารประเทศได้อย่างยอดเยี่ยมเลยเนาะ ความด้านความสะอาดนะเพราะว่าสาวบุภาเฮ็ดคลิป reaction มากะหลายคลิปเนาะเกี่ยวกับเมืองไทยเกี่ยวกับถนนหนทางของประเทศไทยสาวบุภาเบิ่งแต่ละคลิปก็แบบว่าเบิ่งแต่ละถนนหนทางสถานที่ต่างๆบ่ว่าจะเป็นโรงร่ำโรงเรียนเนาะที่เพิ่นที่ชาวยูทูบเบอร์เพิ่นได้ไปถ่ายคลิปเนาะก็แบบว่าเห็นแต่ว่ามีความสะดวกสบายเออเห็นแต่ว่าความสวยงามเพิ่นเนาะเห็นแต่แบบว่ามันมีความสวยงามบ่มีแบบขยงขยะถิ่มยังใหญ่นะพี่น้องแบบว่าประเทศเพิ่นเป็นประเทศที่สะอาดนะเนาะก็ถือว่าอ่าระบบการปกครองของประเทศเพิ่นก็ถือว่าดีนะพี่น้องจึงรักษาความสะอาดเพิ่นสามารถอ่าปลุกใจปลุกระดมอ่าประชาชนให้รักษาความสะอาดได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยเนาะการปกครองของเพิ่นแล้วก็ทางด้านอ่า มารยาททางสังคมเนาะเพิ่นก็แบบว่าต้อนรับชาวต่างชาติเป็นอย่างดีแล้วเนาะคนไทยเนาะแล้วก็ก็ย้องยอประเทศไทยเนาะว่าเป็นประเทศที่แบบสยามเมืองยิ้มอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าประเทศเพิ่นก็ แบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับชาวต่างชาติเนาะขนาดว่าสาวบุภาเฮ็ดยูทูบเบอร์ก็ยังรู้สึกว่า แบบว่าประเทศไทยเพิ่นแบบ เป็นคนมีน้ำใจหั้นนะเนาะพี่น้องแบบว่า อ่าที่สาวบุภาเห็นเห็นบ่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็จาก พี เอฟ ซี ที่คอยมาให้กำลังใจส่วนมากก็จะมีคนแต่คนไทยและเพิ่นก็จะมักจะมาให้กำลังใจตลอดเลยเนาะส่วนมาก จนนี้แล้วเนาะสาวบุภาก็เลยรู้สึกคือชาวพม่าเนาะที่ว่าเพิ่นมีความโชคดีคือคนไทยเพิ่นมีความโชคดีเนาะที่มีนายหลวงคอยดูแลคอยปกป้องคุ้มครองเนาะต่อไปอ่าก่อนสิไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากสาวลาวเนาะแล้วก็ขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและช่วยสนับสนุนช่องสาวลาวโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะต่อไปสาวบุภาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปรับชมคลิปสาวพม่าเนาะที่เพิ่นมีความ อ่าตื้นตันใจมีความดีใจเนาะที่อ่าได้มาอยู่ได้มาเฮ็ดเวียกอยู่ทางประเทศไทยและเพิ่นก็รู้สึกว่าคนไทยนี่โชคดีเนาะที่มีในหลวงคอยปกป้องคุ้มครองเอาเป็นว่าเราไปรับชมคลิปผ่านการ reaction พร้อมๆกันเลย ไปกันเลย
ถูกแล้ว
หมายถึงว่าเป็นไงพม่าเป็นยังไงอะ
พม่าตอนนี้มันไม่มีแบบ พ่อแม่แบบก็ ไม่เหมือนที่เมืองไทยนะเนาะเมืองไทยมันมีพ่อแม่แล้วก็ คลุมแบบมีความสุขแล้ว
กลายเป็นคลิปไวรัลใน TikTok เมื่อผู้ใช้ TikTok คมกริบบุญยเกียรติได้ไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของชาวพม่าที่ได้บอกเล่าถึงความรู้สึกของตนเองอยากมีสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนกับประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์เหมือนมีพ่อมีแม่คอยปกป้องก่อนที่สาวพม่าจะน้ำตาไหลออกมา
สุดแล้ว
หมายถึงว่าเป็นไงพม่าเป็นยังไงอ่ะ
พม่าตอนนี้มันไม่มีแบะ พ่อแม่แบะก็ ไม่เหมือนที่เมืองไทยนะเนาะมีไทยมันมีพ่อแม่แล้วก็ คลุมแบบมีความสุขแล้วที่เมืองไทย
พ่อแม่นี่หมายถึงใครหมายถึง
พ่อแม่คนในหลวงอะไรแบบแบบนั้นเหมือนกับพ่อแม่เราแบบคุมไว้
ถ้ามีในหลวงแล้วยังไง มีมีความสุข
มีความสุข
อืม
ของเรามันไม่มีไง
คนเราอยากจะมีในหลวงใช่ไหม
ค่ะ ใครก็อยากได้เนาะ
มีในหลวง
ว่าเคย
อยากได้ในหลวงใช่ไหม
ในโลก
ค่ะ
อ่าเนี่ยครับ
เล่งตาแดงเปรียบเลย
ใช่
อยากมีในโลกอยากมีในโลก
เพราะเนี่ยร้องไห้นะครับพี่น้องคนไทยฟังไว้นะครับนี่พี่น้องจากประเทศเมียนมา
ที่นี่อุ่นจะได้
ยืนคุยกับพี่
มีพ่อแม่อยู่
มีพ่อแม่ว่าทีนี้
อยากมีในหลวงใช่ไหมครับ
ไอ้
นี่พม่าเขาร้องไห้นะครับคนไทยอยากให้เด็กรุ่นใหม่ได้รับรู้เขาอยากมีในหลวงมีในหลวงมันมีพ่อแม่
อยากมีในโลก อ่า
ใช่
ใช่ไหมครับ
มันก็ดูแลเราใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
สบายใจแบบไง
อ๋อที่มา
เราแบบไม่มีใครคุมแบบไม่มีพ่อแม่เหมือน
อืม
แต่ที่นี่น่าอิจฉานะอยู่แบบมีความสุขนะ
มาอยู่มีความ
เพราะมีในหลวงไงใช่ไหมครับ
เรามีในหลวง
ใช่มีในหลวงไง
ผมอยากให้คนไทยได้ดูไว้นะครับนี่พี่ปทุมพรหมรัตน์ยืนคุยกับน้องสาวซึ่งเข้ามาประเทศเมียนมาน้องชื่ออะไร
ชื่อชื่อโซ่ค่ะ
อยู่เมืองไหนครับ
อยู่ประเทศพม่าไอ้ทวาย
ทวายผมอยากให้เด็กรุ่นใหม่ในประเทศไทยได้ได้ได้รับฟังความรู้สึกจาก พี่น้องชาวประเทศพม่านะครับซึ่งเขาเป็นคนรุ่นใหม่เขาบอกเขาอิจฉาคนไทยที่ประเทศไทยมีในหลวงเมื่อมีในหลวงแล้วมีความสุขแต่เมื่อประเทศพม่าเนี่ยไม่มีในหลวงทำให้คนนี้ก็ทะเลาะกัน
ใช่ค่ะมันอยู่แบบไม่มีความสุขไม่พัฒนาแบบที่นี่มันมีคนแบบคุมอยู่พ่อแม่ก็มีอุ่นใจ
อุ่นใจ
เหมือนดูแลแบบอย่างดีใช่ไหม
กับมีในหลวงมันมีพ่อแม่
มันมีพ่อแม่
ใช่
แต่บ้านไหนที่ไม่มีพ่อแม่ก็มีปัญหามีความสุข
นะไม่มีคน
นี่ผมเลยอยากให้พี่น้องเด็กรุ่นใหม่คนไทยนะครับได้รับฟังเอาไว้
อ่า
ที่เรียกร้องประชาธิปไตยอยากแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยากแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับให้เห็นไว้ว่าประเทศไทยที่มีความสุขได้มีความสุขได้เนี่ยเพราะเรามีสถาบันกษัตริย์เรามีในหลวง
อ่า ใช่
ใช่
น้องก็บอกมีในหลวงก็มีพ่อแม่นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อยากให้คนรุ่นใหม่นะครับได้ รับรู้ไว้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับมาพูดคุยกับพี่น้องชาวพม่าซึ่งมาจัดงานศพนะครับในวัดคลองกุยครับผมขอบคุณน้องมากนะครับที่ให้ความรู้สึกนี้กับคนไทยครับ
ขณะที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเป็นอย่างมากเช่น ขอให้เมียนมากลับมาสงบสุขในเร็ววัน พระองค์เปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่แห่งความเมตตากรุณา มีในหลวงเหมือนมีพ่อมีแม่จริงๆ เรามีพ่อหลวงแม่หลวง ท่านดูแลพสกนิกรของท่านอย่างดี เอาใจใส่ น้ำพระทัยอันยิ่งใหญ่ของพ่อหลวงปวงชนชาวไทย แผ่ไพศาล
ไม่พลาด
ต่อไปสาวบุภาก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปอ่า รับฟังคอมเมนต์ของชาวไทยเนาะว่าเพิ่นมีความรู้สึกแนวใดต่อคลิปนี้เนาะ คอมเมนต์แรก ฟังแล้วน้ำตาไหลค่ะ ใช่ค่ะ คนไทยโชคดีมากที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ คอยดูแลห่วงใยพวกเราและท่านก็ทรงมีพระเมตตากับทุกชาติทุกศาสนาที่เข้ามาพักพิงพึ่งพาอย่างอบอุ่นและเราคนไทยก็ยินดีต้อนรับชาวเมียนมาที่รักพ่อหลวงของพวกเราค่ะ บ้านเกิดของเรา อบอุ่นที่สุดค่ะ คอมเมนต์ต่อไปเนาะ ขอบคุณนะโซ่ คุณน่ารักมาก คำพูดของคุณทำให้ผมมีความสุขมากที่สุดเลยค่ะ คอมเมนต์ต่อไป ภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยใต้ร่มพระบารมี คอมเมนต์ต่อไป เรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวต่างชาติชื่นชมและอยากมีภูมิใจเป็นคนไทย คอมเมนต์ต่อไป เธอก็รักในหลวงของเราได้ค่ะ ในหลวงของเราเผื่อแผ่ความรักให้ทุกคนในเมืองไทยและพระองค์รู้สึกกังวลเมื่อทุกคนในโลกพบกับภัยพิบัติพระองค์ทรงห่วงใยต่อผู้คนบนโลกนี้ค่ะ คอมเมนต์ต่อไปขอบคุณค่ะที่เอาคลิปมาลงเราคนไทยโชคดีแค่ไหนที่มีในหลวง ที่จบไปก็แม่นความรู้สึกของชาวไทยเนาะที่เพิ่นได้อ่า มาเห็นคลิปนี้แล้วก็เพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นโชคดีเนาะที่ อ่ามีนายหลวงมีเปรียบเสมือนมีพ่อมีแม่เนาะปกป้องคุ้มครองนะพี่น้องถ้าเปรียบเหมือนในครอบครัวก็จะเหมือนแบบครอบครัวมีพ่อมีแม่เนาะพี่น้องและลูกๆที่มีพ่อมีแม่คุ้มครองมันก็จะเป็นแบบการ อบอุ่นมีความอ่าสบายใจเนาะเพราะว่ามีหยังมีหยังก็พ่อแม่เป็นผู้ที่ อ่า ออกหน้าออกตาอิหยังทุกอย่างนะความรู้สึกเพิ่นก็ประมาณนี้เนาะถ้าเปรียบเทียบใส่กับแบบ ประเทศหนึ่งที่มีนายหลวงปกป้องคุ้มครองเนาะเปรียบเสมือนมีพ่อมีแม่คือเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ อ่าซึ่งชาวพม่าคนนั้นอ่า เพิ่นก็ดีใจหลายเนาะจนแบบตื้นตันแบบว่าก็จนไห้เนาะว่า เพิ่นก็ได้พึมพำเนาะว่าว่าอ่าคนไทยโชคดีเนาะ ที่ประเทศไทยโชคดีที่มีในหลวงเฮ็ดให้ประเทศไทยมีการพัฒนามีความสงบสุขเนาะอยู่เย็นเป็นสุข อ่าซึ่งประเทศประเทศเพิ่นน่ะแบบว่า มันมีความวุ่นวายเนาะเพิ่นว่าเนาะแต่ก็ มันบ่คือประเทศไทยเพิ่นว่าประเทศไทยโชคดีมากๆเลยเนาะเพิ่นก็ทั้งเว้าทั้งไห้หั้นแหละพี่น้อง สาวบุภาเห็นอ่าคลิปของเพิ่นแล้วก็มีความรู้สึกอ่า เกือบอยากไห้ตามเพิ่นเลยซึ่งเพิ่นก็มีความดีใจเนาะที่ได้มาเฮ็ดอ่า เวียกอยู่ในไทยแล้วก็แบบว่า มาเห็นอ่าคนไทยแบบว่ามีความที่ประเทศไทยมีความสงบสุขหั้นนะเนาะพี่น้อง ตามที่สาวบุภาได้เห็นมาก็ น่าจะแม่นความเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าคนไทยส่วนมากก็จะเพิ่นแบบเป็นคนมีน้ำใจหั้นนะเนาะเป็นคนมีน้ำใจแบบมักช่วยเหลือ ขนาดว่าสาวบุภาเป็นชาวต่างชาติเองเนาะพี่น้องก็ยังแบบว่ามีคนไทยแบบว่ามาคอยช่วยเหลือคอยให้กำลังใจเนาะก็เห็นได้จากการทำ YouTube เนาะพี่น้องแต่ก่อนก็บ่รู้ดอกเนาะแล้วก็แต่ค่าที่สาวสุกอ่าบ่าวต้าได้มาถ่ายสาวบุภาลงช่องของเพิ่นเนาะแล้วก็เฮ็ดให้มี พี เอฟ ซี ไทยหลายๆท่านเนาะได้มารู้ได้มาเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของสาวบุภาเพิ่นก็ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนาะทางฝั่งไทยทาง ยู เอส เอ เพิ่นก็ได้มีการยื่นมือเข้ามาช่วยครอบครัวสาวบุภาเนาะแล้วก็สาวบุภามาเฮ็ด YouTube ก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เพิ่นได้สร้างช่องให้ที่เพิ่นได้มาแนะนำเกี่ยวกับคอนเทนต์อิหยังต่างๆแล้วก็มี พี เอฟ ซี หลายๆท่านคอยมาให้กำลังใจสาวบุภาตลอดมาเนาะจุดนี้สาวบุภาก็ซึ้งใจแล้วก็รู้สึกว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนแบบว่ามีน้ำใจหลายเนาะต่ออ่าเพื่อนมนุษย์เนาะบ่ว่าแต่มีน้ำใจต่อคนในประเทศเนาะเพิ่นยังเพื่อเผื่อแผ่ความมีน้ำใจมาสู่อ่าประเทศอ้อมข้างหรือว่าคนอ้อมข้างที่เพิ่นรู้จักเนาะจุดนี้สาวบุภาก็มีความซึ้งใจและมีความขอบคุณหลายๆเนาะที่คนไทยเพิ่นมีความเมตตาและก็มีความรักต่อพี่น้องชาวลาวเราเนาะตอนนี้ก็สาวบุภาก็สิได้ขอตัวลาเลยเนาะพี่น้องแต่ก่อนสิจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบุภาเฮ็ดคลิปต่อไปมื้อนี้สาวบุภาสิได้ขอตัวอำลาก่อนเนาะพี่น้องมื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อสบายดีบ๊ายบาย